ได้เฮกันทั่วประเทศข่าวดีล่าสุดสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มเดือนเมษายน 2565 นี้ค่ะ ล่าสุดนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยใช้วงเงินงบกลางช่วยเหลือในครั้งนี้ ส่วนการจ่ายเงินจะเป็นการเพิ่มวงเงินเท่าไหร่ และได้รับสิทธิ์อย่างไรวันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆ อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ออกมากล่าวถึงเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งนายอาคมย้ำว่าคาดจะใช้งบกลางช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มผู้ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ระบุไม่สามารถใช้วงเงินกู้พรก. 5 แสนล้านบาทได้ แต่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนของงบกลางได้ วันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะ ซึ่งล่าสุดนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผย ถึงกระแสที่จะมีการเติมเงินเข้าในส่วนของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่วงเงินที่จะเติมเข้าไปแล้วก็ช่วยเหลือก็คือ เป็นวงเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยการช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มหรือว่า LPG ที่ปัจจุบันได้รับเงินอุดหนุนค่าซื้อแก๊สอยู่ที่ 45 บาทต่อครัวเรือนต่อ 3 เดือน ซึ่งจะมีการพิจารณาเพิ่มอีก 55 บาทนะคะ รวมแล้วท่านจะได้รับอยู่ที่ 100 บาทต่อ 3 เดือนนั่นเองค่ะ ในส่วนของแหล่งเงินทุนนะคะ หรือว่าแหล่งการให้การช่วยเหลือ เป็นการช่วยเหลือจากงบกลางค่ะคุณผู้ชม ส่วนจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ หรือว่าวันนี้หรือไม่นะคะ 15 มีนาคม 2565 ก็ต้องรอติดตามในส่วนของกระทรวงพลังงานในลำดับต่อไปค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้นะคะว่า รัฐบาลมองเห็นว่ากลุ่มเปราะบางมีอะไรที่จะต้องให้ความช่วยเหลือก็คือผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ เพื่อให้เขาสามารถดำรงชีพอยู่ได้ ก็คงจะมีการพิจารณาดูแลค่ะ เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ซึ่งทางกระทรวงการคลังไม่ขัดข้องแต่อย่างใด เนื่องจากว่ามีงบประมาณรองรับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เรามาลุ้นการประชุมครม.ในวันนี้จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรค่ะ เดี๋ยวติดตามอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ